โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมอืม hapunan อืมผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นเกมจากประเทศอะไร ถ้าให้เดาน่าจะเป็นไม่อินโดก็ฟิลิปปินส์นะ นี่เป็น demo นะทุกคน
Nico, Nico,
นิโกนิโก
kain na.
ถึงเวลากินข้าวแล้วลูก อุยจ้า อุ้ยบ้านเราเป็นไอ้นี่หรือเปล่าครับทุกคน เป็นกระท่อมหรือเปล่าครับเฮ้ย อันนี้คือไข่ปิ้งเหรอ หรือว่าไข่ยัดไส้ โอ้ มอม อันนี้แม่เหรอ แม่ฮะ แม่ฮะวันนี้มีอะไรกินบ้างครับ อุ้ยตกใจ
Kanina pa kita tinatawag eh.
หมดเลย
Bakit ang tagal mo pumunta rito?
ตกใจหมด แม่เรียกลูกมาตั้งหลายรอบแล้วนะ ทำไมถึงใช้เวลานานจังกว่าจะออกมาเนี่ย โอ้เยี่ยมเลย ถ้างั้นเรามากินข้าวด้วยกันก่อน ที่มันจะเย็นเถอะลูก eat food อุ้ยเรากินข้าวกับอะไรครับเนี่ยปลาทูหรือเปล่า ใช่ไหมปลาทูปะอันนั้นคืออะไรอะ ยายโกนชอย นี่น่าจะเป็นซอสอะไรสักอย่างใครเปิดเพลงอะไรวะ โอเค กินข้าวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โหเสียงกินแบบเอสมา กินปลา กินปลา ไม่น่าใช่ปลาทูนะปลาปลากรอบจัดอะ นี่ไงนี่ไงหมดแล้วแม่ แล้วโรงเรียนของลูกเราเป็นยังไงบ้างอ่ามันก็โอเคนะครับแม่ ตอนนี้ผมก็มีโปรเจกต์กับอะไรที่มันมาค่อนข้างที่จะยากลำบากนิดนึง ดีแล้วลูก เราต้องตั้งใจเรียนให้หนักๆนะอนาคตเราจะได้สบาย ไม่ใช่ว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อนตลอดเวลานะ เข้าใจไหม เออผมเข้าใจครับแม่ สวัสดีตอนเย็นครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรดิโอแปดแล้วผมก็ต้องขอให้พวกคุณระมัดระวังนะครับ เพราะว่าในเร็วนี้มีแบบว่าเหตุการณ์ฆาตกรรมในชื่อจ่ายเพื่อฆ่า เหตุการณ์ดังกล่าวมักเกิดขึ้นในเวลากลางคืน ขอให้ทุกคนโปรดระมัดระวังด้วยนะครับ เอ่อเจ้าหน้าที่ได้จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยรายนี้แล้วอ่าโปรดระวังด้วยนะครับในพื้นที่บารันเกซักดูโด มีผู้เสียชีวิตสองคนในที่เกิดเหตุ และนี่ก็เป็นทั้งหมดในการรายงานข่าวในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณมาก เออก็ต้องระวังด้วยนะลูก เพราะว่าเราไม่ควรจะออกจากบ้านเวลานี้นะ มันน่ากลัวมากเลยนะ จ่ายเพื่อฆ่ามันกลับมาอีกแล้ว เมื่อตอนที่เรายังเป็นเด็กมีผู้คนล้มตายจำนวนมากเลยแหละ ในบาลังเกเนี่ย พวกเขาแบบว่า ยากจนหนทางไม่มีอะไรแบบว่าที่จะทำได้ นอกจากทำสิ่งที่ผิดเพื่อแลกกับเงินนะโอ้ชิตอุ้ยตกใจหมดเลย
Kamusta na kayo?
What the fuck เดี๋ยวมันเป็นใครอ๋อพ่อ <laughs> ขอโทษนะพ่ออ้าวเป็นไงบ้างไอ้หนุ่มพ่อซื้อไก่มานะ วันนี้เราก็จะมีอะไรอร่อยอร่อยกินกัน แล้วงานของคุณเป็นยังไงบ้างล่ะ ได้เงินเยอะไหมที่ต้องไปขับ tricycle tricycle นี่อะไรอะวินมอไซค์ปะเอานะ ผมก็ทำงานอย่างหนักนะเพื่อครอบครัวของเรา นี่แล้วพวกเธอได้ยินข่าวหรือยังนะที่มี จ่ายเพื่อฆ่ามันกลับมาอีกแล้วนะโปรดระวังตัวด้วยนะเข้าใจไหมโอเคครับพ่อเออพ่อจะไปนอนแล้วนะ วิพ่อซื้อไก่มาฝาก ไก่อะไรพ่อ
Baka kain na ulit tayo ng manok.
เค เอฟ ซี เปล่าโอเคนะลูกก็อย่าลืมล็อกบ้านล็อกประตูบ้านแล้วก็ล็อกหน้าต่างด้วยนะแล้วก็อย่ากลับบ้านช้านะลูกมันอันตรายมากเลยโอเคไปได้แล้วลูก เดี๋ยวเราต้องไปขายอะไรวะ อุ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร โอเควินี่เหมือนอันนี้เหมือนปฏิทินบ้านเราเลยนะอันนี้พ่อปะ อ๋อแม่ แม่นอนเหรอ โอ้โหคือแม่เรานอนแล้วเราต้องออกไปขายอืมอันนี้พี่ก้องห้วยไร่หรือเปล่าครับปิดไฟปิดหน้าต่าง ล็อกประตูทุกคนจริงๆแม่งก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย โอเค อันนี้อันนี้ใช่ปะคือเราต้องออกไปขายไข่ปิ้งปะเฮ้ยทำไมน้องเราไม่ตื่นมากินข้าวเลยวะ อ่าล็อกประตูบ้าน ล็อกประตูเดี๋ยวนะ อันนี้มันล็อกได้จริงปะเนี่ย โอ้คือบ้านเราแคบมากอะ โอเค ว้าวห้องน้ำแคบมากแบบว่าติดแบบว่าโห คือแบบว่าติดประตูอะ พูดจริงตอนนี้เราต้องไปเอาไฟฉายกับบาลุดบาลุดน่าจะคืนนี้นะก็คือไข่ปิ้ง เออเราเอาไปขายไข่ปิ้งแล้วข่าวแม่งเพิ่งออกโอ้แม่งมีคนฆ่ากันแล้วผมมันไม่ผมต้องออกไปด้วยวะแม่งเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร ไม่เสียงอะไร ใช่แน่เลย โอ้ใช่จริงด้วยอุ้ย
Uy, Nico.
แม่งกูตกใจหมดเลยเฮ้ยนิโค แอสลี่ชื่อแอสลี่เหรอโอ้โห เฮ้ยคุณทำให้ผมกลัวนะเนี่ยผมนึกว่าใครซะอีกอ่านายได้ยินข่าวหรือเปล่าระวังตัวด้วยนะแล้วก็อย่าลืมล็อกประตูด้วยแม่งคนเตือนอย่างเยอะเลยแล้วกูต้องออกไปขายไข่ปิ้งเนี่ยนะ แล้วผมอยู่ไหนเนี่ยโคตรมืดเลยเปิดไฟฉายไงวะแม่ง คือเล่นเกมนี้มันทำให้ผมนึกถึงไอ้เกมผีอินโดที่ผมไปเล่นนะ แม่งไม่มีเฮียอะไรเลยมีแต่ปลานะครับทุกคนทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้มัน เริ่มมีเสียงเพลง something แม่งเอ้ย กูสิบ้าตาย โอ้ยอันนี้คืออะไรไข่ปิ้งครับไข่ปิ้ง ลุงลุงไข่ปิ้ง มาขายตอนกลางคืนใครจะซื้อวะเนี่ยอืมไข่ปิ้งครับไข่ปิ้งมีใครอยากกินไข่ปิ้งไหมครับ คือข่าวมันก็ออกอะบอกว่า ไม่ออกจากบ้านเวลานี้อะ แม่งใครจะซื้อไข่ปิ้งผมวะอ๋อก็คือตั้งตั้งไข่ปิ้งตรงนี้แล้วก็ขายได้เลยวะไข่ปิ้งครับไข่ปิ้งโอเค เออไข่ปิ้งครับ เออมีใครอยากกินไข่ปิ้งไหมครับไข่ปิ้ง อันนี้คืออะไร แล้วผมเก็บมาทำไม
Balot.
อุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย อ๋อผมขอซื้อไข่ไข่ก็ไก่ครับ แล้วก็ไก่ใช่ป่ะ อันนี้มันคือไก่ปะวะเหมือนเป็น something โอเค ได้ตังค์ละโอ้แล้วใช่ ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ตอนนี้ล่ะอ๋อคุณไม่ได้ขายของอยู่ใกล้ๆสะพานครั้งก่อนเหรออ่าผมออกมาจากจุดนั้นแหละครับ เพราะว่ามันไกลจากบ้านผมมากเลยอ่าผมก็อยู่ตรงนี้มาได้สักประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วครับอ่าคุณเพิ่งเคยเห็นผมเหรอครับ อ๋อใช่ อ๋อถ้างั้นผมไปก่อนนะ ดูแลตัวเองด้วย ตอนนี้มันดึกมากแล้วนะ แม่งมีแต่คนเตือน โอ้โห ทุกคนเข้าบ้าน ผมแม่งนั่งขายไข่ปิ้งอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้อ่ากินไข่ปิ้งแซ่บๆไหมครับอ่าไข่ปิ้งไหมครับ
Balot.
ไข่ปิ้ง
Balot.
ฮัลโหล ฮัลโหลอุ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยลุง โห
Pabili nga ng, ah.
ลุงหน้าบูดจัด โอ้ผมอยากซื้อ อืม อ๋อผมหมายถึงว่าผมจะซื้อ อืมอ๋อผมอยากจะซื้ออืมเอ่ออ่าพี่ครับ พี่มีสองช้อยให้เลือกนะครับ เพราะว่าผมขายแค่สองอย่างครับ กูไม่มีผัดกะเพราให้มึงนะ ทำไมพี่ตัดสินใจช้าจังครับ เอ็งคิดว่าเอ็งรู้มากกว่าลูกค้างั้นหรืออ่าถ้างั้นพี่อยากจะซื้ออะไรล่ะครับ เอาไข่หนึ่งแล้วก็ชิคชาลนสามแล้วลุงแกเหมาเยอะจัด
Oh.
เอาไป เราไม่ต้องทอนนะ เชี่ย
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้างผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ
ลุงแม่งใจป่าจัดอะตอนนี้เราเหลืออะไรวะเราเหลือไข่สาม แล้วก็ไออันนี้หนึ่งขายจะหมดแล้วนะครับ ไม่กินวันนี้ไม่ได้กินอีกแล้วนะครับ
Chicharon.
ต้องรอพรุ่งนี้เลยนะ
Balot.
ฮัลโหล ฮัลโหล
Balot.
โอเค พี่คนนี้ซื้อไข่เราสองแล้วก็ไอ้นั่นหนึ่ง ขอบคุณครับ อ่า แล้วทำไมคุณถึงมาขายอยู่ตรงนี้ล่ะครับ อ่า เดี๋ยวนะ มันเหมือนว่าคุณจะไล่ผมออกจากที่นี่หรือเปล่าครับ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมหมายความว่า
Mag-iingat ka lang.
โปรดระวังตัวด้วย แล้วทำไมต้อง เอ่มกลับบ้านได้ยัง เฮ้ยแม่งเหลือไข่อันเดียว กูจะว่าเฮ้ย ไข่อันเดียวใครก็ได้ช่วยซื้อหน่อย อยากกลับบ้านแล้ว ทุกคนอ่าไข่ไข่ปิ้งมาสุดท้ายแล้วครับไข่ปิ้ง
Balot.
เอาไหมครับ น้ำจิ้มแซ่บๆเลย เฮ้ย
Ang pala ng weather ngayon, ano?
ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลย แม่งเอ้ยอีป้าเฮ้ยหนูมาทำอะไรในค่ำคืนที่แปลกประหลาดแบบนี้ล่ะ ป้าทำให้ผม กลัวนะครับเนี่ย
Sorry kung nagulat
ป้าขอโทษนะที่ทำให้กลัว
Gusto ko lang naman.
ป้าแค่จะมาซื้อไข่ปิ้งนะตอนนี้ชิชลนผมหมดแล้วครับอ๋อก็ของก็จะมาใหม่พรุ่งนี้นะครับ ฉันมาไม่ทันชิคาลนนะเนี่ย ขนมสุดโปรดของฉัน
Sige, bili na lang ako ng dalawang balot siguro.
เชี่ย what the fuck โอ้ ป้าเป็นคนหรือเปล่าครับเอองั้นขอไข่ปิ้งสักสองใบนะเออป้าพอดีมีใบเดียวเออผมมีแค่ใบเดียวเหลืออยู่นะครับขอโทษครับป้า
Yung mga
โชคไม่ดีเลยวันนี้อืม เอาผมให้ป้าฟรีก็ได้ครับคือป้าออกไปจากที่นี่ก่อน คือกูเริ่มไม่ชอบหน้ามึงละ
Talaga?
จริงเหรอ
Yung pera pambili ng tubig.
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะอ๋อป้าก็เหลือเงินแค่นิดเดียวว่าจะไปซื้อน้ำสักหน่อยนี่ไอ้หนุ่มยังไงก็ตามถ้าป้าเป็นหนูแล้วป้าจะออกจากที่นี้ให้ไวที่สุดเลย อะไรวะเออทำไมครับป้าทำไมแบบว่า มีแต่คนที่เอาแต่พูดว่าทำไมผมถึงอยู่ที่นี่ แล้วก็บอกให้ผมออกไปจากที่นี่
Hindi ko pwedeng sabihin. Pero,
ป้าบอกไม่ได้หรอกนะแต่ว่าป้าเตือนหนุ่มนะ
babantay ako. Nanonood sila sa lahat ng oras.
พวกมันกำลังจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลา
At panonood.
หนุ่มต้องออกไปจากที่นี่แล้วไม่กลับมาที่นี่อีกเลย ถ้าเกิดหนุ่มอยากจะมีชีวิต และก็ครอบครัวของหนุ่มนะ เชี่ยป้าแม่งน่ากลัวจัด นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกับผู้คนวันนี้วะเนี่ยฉันต้องรีบกลับบ้านแล้ว โอเค demo ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นต่อก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับถ้ามีคนสนใจจริงๆเดี๋ยวผมจะซื้อเกมตัวเต็มมาเล่นหรือไม่ก็อาจจะเอามา stream แล้วก็ลง YouTube อีกทีนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับก็วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม